สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ โตโยต้า ไดมอนด์ ออโต้ นะครับวันนี้นะครับผมจะหยิบยกเจ้าคันนี้มาพูดคุยกันครับ Yaris Cross นะครับซึ่งเป็นรถ crossover นะฮะขนาดที่เป็น บี เอช ยู วี นะครับเป็น crossover ที่ขายดีที่สุดนะครับว่าทำไมมันถึงขายดีนะครับวันนี้เรามาดูเหตุผลกันครับ สำหรับการออกแบบก็ขอพูดผ่านๆนะเพราะว่ารถเปิดตัวมานานแล้วนะครับสมส่วนนะครับการออกแบบแล้วก็ด้วยความที่เป็น crossover นะครับทรงห้าประตูนะครับแล้วก็เป็นรถนั่งที่มีการยกสูงขึ้นมานะครับมันตอบโจทย์การใช้งานเมืองไทยเรานะครับเพราะว่าในเมืองเนี่ยถึงว่าไม่มีหลุมไม่มีบ่อมากนักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีลูกระนาดมีแบบรอยต่อของถนนต่างๆนะครับซึ่งรถที่มีการออกแบบให้ยกสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็ผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับไม่จำเป็นต้องมามาย่องเนาะก็คือรูดผ่านหลุมไปได้เลยนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้มันค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ฝนตกหน่อยนะครับในกรุงเทพหรือว่าในตัวอยุธยาเองก็น้ำขังแล้วนะฮะรถที่มีการยกสูงขึ้นมาอย่างนี้ก็สามารถลุยฝนนะครับลุยน้ำท่วมไปได้นะครับประมาณกลางล้ออย่างนี้ก็ไปได้นะครับก็ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะครับเดินทางต่างจังหวัดนะครับรถที่มีขนาดที่สูงอย่างนี้นะครับก็ไปได้หมดเลยนะครับถนนแบบขรุขระหน่อยนะครับเอ่อการท่องเที่ยวต่างๆครับเชิงแบบแคมปงแคมปิ้งนะครับไปภูเขาขึ้นเขาลงห้วยอย่างนี้คือไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกรถที่เป็นแบบทรงซีดานเตี้ยๆหน่อยก็อาจจะต้องมายงมาย่องนะอย่างนี้คือไปได้เลยตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ทรงห้าประตูเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาพับเบาะนะครับการขนสัมภาระต่างๆหรือว่าการเอนเบาะนอนเนี่ยก็ถือว่าสะดวกกว่านะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ Yaris Cross นะครับขายดีนะครับตอบโจทย์การใช้งานทั้งรูปลักษณ์การออกแบบทั้งอรรถประโยชน์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวสมรรถนะของตัวรถนะครับบริษัทเคลมมาว่า ยี่สิบหก โลลิตรเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ Duo วี วี ที ไอ รหัส สอง เอ็น อาร์ นี่ก็คือได้รับการออกแบบมานานแล้วแหละครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ผมขอพูดตรงๆเลยกันว่ามันอยู่ใน Vios อยู่ใน Sienta อยู่ใน Veloz พวกนี้นะครับซึ่งระยะเวลาการใช้งานนี่ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างจะทนทานแล้วก็เสถียรนะครับแต่ว่าตัวนี้มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นนะครับมีการปรับจูนแรงม้าต่างๆครับให้ทำงาน balance ก็คือ smooth กับระบบไฟฟ้าหรือว่าระบบไฮบริดนะครับ แรงม้าต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขามีการจับคู่กับตัวมอเตอร์นะครับลดทอนแรงม้าลงมาเพื่อให้ทำงานตัดต่อกำลังกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย smooth ขึ้นนะครับซึ่งตัวเครื่องยนต์นะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองอย่างที่ผมบอกไปนะครับบริษัทเคลมมาว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ใช้งานได้จริงๆผมว่าก็ ยี่สิบ กิโลเมตรสบายนะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็นี้ใช้งานจริงนะครับก็คือวิ่งถนนด้วยวิ่งในเมืองด้วยก็ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือบางท่านก็อาจจะวิ่งได้มากกว่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับที่ใช้งานนะครับทีนี้นะครับอีกหนึ่งปัจจัยก็คือระบบเสริมความปลอดภัยในรถคันนี้นะครับที่ให้มาก็ถือว่าให้มาอย่างจัดเต็มเลยนะครับเริ่มต้นจากการด้านหน้าเลยผมเริ่มจากตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้มีให้นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับตัวมุมกันชนตรงนี้มีให้นะครับก็เข้าใกล้วัตถุหน่อยเข้าใกล้กำแพงหน่อยก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วนะครับแล้วก็ตัวกล้องก็สามารถมองเห็นได้นะครับแล้วก็ Toyota Safety Sense นะครับระบบป้องกันการชนทางด้านหน้านะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับป้องกันการออกนอกเลนพร้อมประคองพวงมาลัยกลับเข้าให้นะครับอันนี้ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีรถการรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับก็มีให้นะครับ Lane Keeping Assist นะครับมีให้นะฮะแล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับคันข้างหน้าช้าเราช้าตามคันข้างหน้าจอดเราจอดด้วยนะครับระบบนี้ก็มีนะครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับในยามค่ำคืนที่ทางมืดสนิทนะครับรถคันนี้เปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าเขาตรวจจับรถคันหน้ามานะครับหรือว่ามีรถทางด้านหน้าก็เขาจะปรับไฟตามอัตโนมัติมีให้นะครับระบบแจ้งเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดก็มีให้นะครับถือว่าออปชั่นค่อนข้างจะดีนะครับที่เหลือก็จะมีระบบพื้นฐานที่มีให้ทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกนะครับเสริมแรงเบรกควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับระบบพวกนี้มีให้เป็นพื้นฐานทุกรุ่นเลยนะครับรถคันนี้ก็มีนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะ Blind Spot Monitor ทางด้านข้างได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนรถทางด้านหลังเคลื่อนตัวนะครับหรือว่าเอ่อ Rear Cross Traffic Alert ก็มีให้นะครับ แล้วก็ตัวคันนี้ครับตัวท็อปสุดเนี่ยยังมีระบบแจ้งเตือนลมยางนะครับถ้าเกิดว่าลมยางล้อไหนนะครับอ่อนไประบบก็จะมีการแจ้งเตือนให้นะครับก็จะสังเกตได้ว่ารถรุ่นนี้นะครับออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับด้านในก็มีระบบเสริมความปลอดภัยนะครับก็คือถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งนะครับเป็นพื้นฐานทุกรุ่นเลยนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับเด่นๆนะครับจริงๆแล้วเขามีการฝังแน่นนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยเสริมความปลอดภัยนะครับตัวถังนิรภัยก็ยังมีให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแล้วก็สำหรับตัวท็อปสุดนะครับซึ่งเป็นตัว premium luxury คันนี้นะครับยังมีกระจกบังลมหน้านะครับแบบดูดซับความร้อนนะครับมีให้อันนี้เฉพาะตัวท็อปสุดนะครับอันนี้ดูใสๆดูธรรมดาอย่างนี้มีระบบดูดซับความร้อนให้นะครับรวมไปถึงภายในนะครับ Coole Module นะครับก็คือตัวเบาะนะฮะเคลือบสารกันความร้อนนะครับก็จะช่วยดูดซับความร้อนของตัวเบาะนั่งนะครับจอดตากแดดเนี่ยการสะสมความร้อนก็จะน้อยนะครับรวมไปถึงหลังคานะครับตัวนี้เป็นกระจกด้วยนะครับแต่ไม่สามารถเปิดได้นะในตัวท็อปสุดนะครับเห็นไหมว่าออปชันเนี่ยรถราคาระดับนี้นะคือให้แบบไม่ไม่น้อยหน้าตัวคัมรี่เลยนะครับทางด้านหน้าก็ดูสวยงามนะครับระบบเสริมความปลอดภัยก็ครบครันนะครับราคาเข้าถึงง่ายประหยัดน้ำมันครับก็เป็นปัจจัยหลักๆนะครับที่ทำให้ตัว Yaris Cross นะฮะขายดีนะครับประหยัดออปชั่นดีระบบเสริมความปลอดภัยแน่นๆนะครับแล้วก็ด้วยความเป็น Toyota นะครับก็ถือว่าระบบไฮบริดต่างๆนะครับเชื่อถือได้นะครับการรับประกันระบบไฮบริดเนี่ยห้าปีไม่จำกัดระยะทางรวมไปถึงแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับซึ่งเป็นตัวลิเธียมไอออนนะครับรับประกันสิบปีนะครับสิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับถ้าผู้ชมจะขี่สักหนึ่งล้านกิโลนะครับไม่เกินสิบปีเราก็ยังรับประกันให้ครับถือว่าใช้โตโยต้าเนี่ยอุ่นใจนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับผมขึ้นมานั่งปั๊บเนี่ยก็จะสัมผัสได้เลยนะครับว่ารถรุ่นนี้ออกแบบได้ดีนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยดูทันสมัยนะครับ แล้วก็ออปชันค่อนข้างจะแน่นนะครับพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะ อี พี เอส ตัวนี้นะครับปรับความหนืดตามความเร็วนะครับขี่ช้าในเมืองพวงมาลัยก็จะนุ่มสบายนะครับเบานะครับขี่เร็วมากขึ้นนะครับก็จะปรับความตึงให้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์นะครับระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆระบบควบคุมเครื่องเสียงต่างๆมีการดีไซน์ไว้ที่พวงมาลัยทั้งหมดนะครับใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องละสายตาออกจากถนนได้เลยนะครับใช้นิ้วสัมผัสแล้วก็ควบคุมการใช้งานครับหน้าจอมาตรวัดก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับมองเห็นได้ง่ายควบคุมได้ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ค่อนข้างจะใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับอันนี้สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว แอร์ ต่างๆนะครับตัว Push Start ต่างๆก็เป็นระบบสัมผัสเป็นดิจิตอลครับปุ่มต่างๆมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับเกียร์นะครับออกแบบได้ดีนะฮะก็ยังเป็นคันโยกอยู่ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ Auto Brake Hold มีให้เป็นพื้นฐานครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ก็มีให้นะครับจากโรงงานถือว่า Yaris Cross รุ่นนี้ออกแบบได้ดีแล้วก็ในตัวท็อปสุดนะท่านผู้ชมก็จะได้พวกเบาะต่างๆที่เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมบอกไปแล้วนะครับว่าตัวนี้ก็เป็น Full Module นะครับมีการเคลือบสารนะครับดูดซับความร้อนให้ที่เบาะด้วยนะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดได้หลังคากระจกนะครับ Panoramic Sunroof ตรงนี้อาจจะเปิดไม่ได้แต่ก็เปิดมาเพื่อให้รถโดยสารห้องโดยสารเนี่ยมีความแบบโปร่งสบายนะดูดีดูแบบกว้างขึ้นนะครับอุปกรณ์ต่างๆถือว่าให้มาอย่างครบครันกล้องบันทึกนะครับมีให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับบันทึกเหตุการณ์นะครับสำหรับตัวท็อปสุดนะครับหลักๆแล้วก็ทำให้รถคันนี้นะครับค่อนข้างจะขายดีอย่างต่อเนื่องครับทีนี้นะครับเราไปดูเบาะตอนสองครับสำหรับเบาะแถวสองนะครับการนั่งโดยสารก็ถือว่าออกแบบได้กว้างนะครับหลังคาต่างๆเนี่ยก็ headroom ก็ยังเหลือนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ยังเหลือเกินนะครับเกินกำมือเกือบสองกำมือนะครับที่นั่งนี่ผมนั่งตรงสุดนะขาก็ค่อนข้างจะเหลือเพราะเมื่อกี้ผมปรับเบาะนั่งท่านหน้าเนี่ยลงเกือบมาสุดนะครับก็ยังถือว่านั่งโดยสารได้ดีนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลของตัวเบาะตัวนี้ก็ถือว่าผิวสัมผัสดีนะครับแล้วก็ฟองน้ำต่างๆเนี่ยถือว่านุ่มนวลระดับที่แบบว่านั่งได้สบายครับอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าดีที่วางแก้วน้ำต่างๆนะครับมือเปิดต่างๆการพักแขนนะครับก็ ให้มานะครับตรงนี้เห็นไหมนั่งแบบว่าถือว่า โอเคเลยนะครับนั่งสบายนะฮะแล้วก็สำคัญเลยนะฮะแอร์ตอนสองแถวสองตรงนี้มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ตรงนี้เปิดหลังคาเปิดกระจกได้ก็ถือว่าทำให้เรารถเนี่ยดูโปร่งขึ้นครับหรือว่าท่านผู้ชมที่มีบุตรหลานนะครับก็เหมาะเลยนะครับเปิดให้เขาดูแบบ ท้องฟงท้องฟ้าไปเที่ยวแคมปิ้งต่างๆนอนดูดาวนอนนอนได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะก็ยังสามารถพับเรียบได้นะครับ ตรงนี้ หกสิบ สี่สิบ ฝั่งผมนั่งเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพับเรียบได้นะครับกรณีที่เราแบบขนของขนสัมภาระนะครับ ฝั่งนี้ก็ปรับได้นะปรับเอนลงไปได้นิดนึงอยากจะให้นั่งหลังชันก็ปรับขึ้นมาระดับหนึ่ง อันนี้คือเอนสุด ถือว่านั่งโดยสารสบายแล้วก็แอร์เนี่ยหายห่วงอยู่แล้วครับเดินทางไกลอุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆก็มีมาให้นะผมเคยรีวิวคลิปเต็มไปนะ Yaris Cross นะครับก็ สามารถกลับไปดูได้แต่วันนี้ผมพูดเฉยๆนะครับว่าทำไมมันถึงขายดีสำหรับวันนี้นะครับผมมีพูดไว้ก็คือเหตุผลนะครับทำไมเจ้า Yaris Cross ถึงขายดีเท่านั้นนะครับวิธีการใช้งานต่างๆของคนที่ออกรถไปแล้วนะครับก็มีทำไว้นะครับในช่อง โตโยต้าไดมอนด์ ออโต้ นะครับแล้วก็รีวิวจัดเต็มนะครับรีวิวเปรียบเทียบรุ่นมีนะครับกดติดตามช่อง โตโยต้าไดมอนด์ ออโต้ ไว้นะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับชมคลิปแล้วมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเหตุผลทำไมเจ้า Yaris Cross ถึงขายดีอันดับหนึ่งนะครับรับชมคลิปเต็มได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ